อบเหงา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพังด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สู้ แยกระหว่างทางให้คนข้างหน้ามันเป็นคนควร ไปโลดเดินลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียงทาง มาส่งให้ไว้สำนีลา ปลายฟ้า ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝัน คงบ่แม่นน้อง สิพา ยัง
แก้มสกาวเดือนยังอยู่บ่ ใจแก้มสกาวเดือนยังอยู่บ่ยังอยู่แม่นบ่ มักเสียงเล่า
ลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างเอาไว้ คงบ่เป็นน้อง สิพา ยัง มาส่งไอ้ใดแค่ครึ่งทางโชคดีเด้ออายสมหวังที่ปลายฟ้า โอเคป่ะค่ะพ่อมอด
ครูลีมีไมค์หรือเปล่า เอาออกแน่
เช็คขออีกสักเพลง
ไม่หยังน้อพี่น้องเนาะ
เอาเพลงมีเครื่องเป่า
เพลงที่มีเครื่องเป่าค่ะ
ไมค์อะไรน้อพี่น้องเนาะเนี่ยเดี๋ยว
คอยทางที่นางรองกันเลยค่ะคอยหน่อย
อ่า
คอยทางที่นางรอง
ต้องปิดเสียงอีกลิขสิทธิ์ <laughs> ลิขสิทธิ์นะคะ เพลงจบ ละไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูลีจะปิดไมค์อยู่ค่ะ ปิดตัวนี้นางรองต้องปิดค่ะ นางรองปิดเออเดี๋ยวให้นางรองนี่ปิดเลยล่ะ ครูลีเพิ่งแก้แล้วมื้อนี้ มันเป็นสีแดงเลยค่ะ
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใยดีถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมูข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากลุ่มทุกครั้งเคยค้างนั่งรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มานั่งกอดสัญญาเหงา ใจ เป็นจังได้ครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมูคงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวบนยืดใจหรืออายจึงได้ใจ ดำ วอนมนต์พลังเส้นทางสองสี่ดึงอายคนดีหวนขึ้นมาทวนความจำผู้บ่าวอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภ หรืออาย รองเท้ายอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำวอนบนพลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนขึ้นมาทวนความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจได้รำคอยทางอายอยู่นางรองผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง
คอยทางที่นองราง
เด็กหน่อยบ้านไหนมาหา
เด็กน้อยอยู่ซ้าย
นี่นี่
พี่บ้ากรุณาลงไปก่อนนะคะ
คนอีกแรก
พี่บ้าลงไปก่อนค่ะ
ล่ะลูกร้องเราบอกลูก อันนี้เราบอกแค่เสียงเราบอก อ๋อ นี่แหละว่าเป็นผู้ใดร้อง เอาอย่างคือแต่งตัวเนี่ยนี่พ่อเฒ่านี่ไหม
พ่อเฒ่าจังนี่โอ๊ยแต่งตัวกับเบิ้งการแต่งตัวแน่อื่นคนน่ะนะ
โอ้ยแต่งตัวว่าไม่ได้ยังกระโดด
ไปหามาเขาติดตัว นี่แหละลกสิ้นดี
เอาอีพ่อจะคือเฒ่าแท้
เอาเสาเพชรแม่งตีให้นี่ เพราะเสาเนี่ยเกิดก็สองเก้าที่สองเลย
อาพี่น้องครับ
ไม่ยังอ่ะ
สวัสดีครับ
ขอคารวะท่านผู้อาวุโส
ครับ แม่สวัสดีแม่แล้วสวัสดีเจ้าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าคุณเน่า
เออ
เจ้าคุณเน่า
ผู้ใดเน่า
เจ้าคุณเน่า
ถามผู้ซื้อไว้ยังไง
ซื้อวางไหน
ฮะ
ซื้อวางไหน
เอาเจ้าจำชื่อของพ่อได้
เพราะละเนาะ
โอ้ยพระเจ้าทำ
เดี๋ยวเนาะเนี่ย
อ้าวแมวล่ามาแล้วเด้อพี่น้อง
ที่แมวเดินนะครับ
อ่ะมาบ่บอกอย่างหลายทีมงานรายการแมวล่าผ้าเพื่อนเอามือนี่พ่อเน่ามอบผลงานวันมือนี่ให้เลยเงาๆเลยมือนี่
เอามอบที่อย่าง
เอามาลองเพลงนี่